สวัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกครั้งนะคะกับรายการมาดามแอนคิชเช่นแม่แอน
น้องขาย
วันนี้นะคะ
ทำอะไรคะ
เราจะมาทำเกี๊ยวทอดค่ะ
เกี๊ยวทอดเหรอคะโอ
ออกจะธรรมดาธรรม้ดาใช่ไหม
โอเค่
แต ที่แม่แอนจะทำมันต้องไม่ธรรมดาค่ะ
มีอะไรบ้างคะ ไม่ธรรมดาเหรอคะอะไรคะ
เกี๊ยวกุหลาบทอด
อ๋อเกี๊ยวกุหลาบทอดเหรอคะ
เรามาดูส่วนผสมกันก่อนละกันนะคะ
หมายถึงอะไรเป็นดอกกุหลาบเหรอคะ
ทำเป็นดอกกุหลาบค่ะ
อ๋อเป็นเกี๊ยวที่รูปดอกกุหลาบเหรอคะอ๋อ
ใช่แล
โอ้เค
ว
แล้วจะกินได้ไหมคะ
วิธีทำ
กินไม่ได้
เฮ้ย
นะ
เพราะหนูจะ
อ่ะ
ง่าย
ใส่ของเล่นไปด้วย
เออโอ้
ง่ายแสน
ให้
อย่างนั้นเหรอไม่ใช่ค่ะ
ง่าย เรามาดู
ยังไงคะเดี๋ยวยังไงนะ
หนูจะทำให้มันเป็นไข่เซอร์ไพรส์อะ
ฮะ เอ้ยบ้าไม่ใช่เดี๋ยวเขาเอาไปทอดค่ะเออ
เอาไปทอด
เรามาดูนะคะวัตถุดิบก็คือเราจะมีแผ่นเกี๊ยวสำเร็จรูปค่ะอันนี้ก็ห่อหนึ่ง16
แป้งเกี๊ยวค่ะอ่า
บาทเองแล้วก็จะมี
อ๋อต้องยี่ห้ออะไรไหมคะ ต้องยี่ห้อนี้ยี่ห้ออะไรคะ
คือยี่ห้ออะไรไม่รู้แต่ว่าอันนี้ซื้อที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตของเดอะมอลล์ซึ่ง
ต้องใช้ไข่ปลอดเชื้อไหมคะ
ไม่รู้อ่ะแต่ว่าวันนั้นเราเคยทำเกี๊ยวน้ำกินแป้งมันก็ใช้ได้มันนุ่มไม่เนื้อแป้งไม่หนาเกินอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็ไม่เหม็นกลิ่นแป้งด้วย
ฮะ อ๋อ โอเคค่ะอ่า อ่า
มีแผ่นเกี๊ยวนะคะอันนี้16 บาท
โอเคค่ะ
แล้วก็มีหมูสับบะช่อปรุงรสสำเร็จรูป
อันนี้ อันนี้คือทำยังไงคะคือ
ไส้ไงอันนี้เราซื้อสำเร็จมาแล้วเขาปรุงรสมาแล้วเราก็เลยไม่ต้องปรุงอะไรแล้วแต่ตามชอบบางคนอาจจะหมูเด้งผสมเนื้อกุ้งอะไรก็ได้
ซื้อมาสด อ๋อสำเร็จเลยนะอ๋อ โอเค แล้วถ้าซื้อเนื้อหมูมาสับเองได้ไหมคะ
ได้แต่เนื้อหมูที่สับเองมันไม่ได้ผ่านกรรมวิธีผสมอะไรของเขาเนื้อมันจะไม่นุ่มอะค่ะ
หมักไม่ได้หมักใช่ไหมคะ อ๋อ โอเคค่ะ
ใช่ เราก็เลยใช้อันนี้
อ่า
ขอลองเด้งเด้งดูหน่อยได้ไหม
แหละ
เด้งเด้งไหมคะเด้งไหมคะ
เสร็จแล้วก็จะมี อันนี้น้ำเปล่าเอาไว้
<laughs> เด้งไหมคะอ่า
เหมือนขี้มูกอ่ะ
แปะให้เกี๊ยวติดกัน
เฮ้ยขี้มูกที่ไหนล่ะคะไม่ใช่ค่ะ
เรามาเริ่มกันเลยละกันนะ
ก็เนี่ยมันหยีหยีเหมือนขี้มูกอ่ะ
เรามาเริ่มกันเลยค่ะ
อ่า
ขั้นแรก
เรามันนิ่ม
เรา
กันเลย
ก็มีแผ่นเกี๊ยวนะ
เอามาให้หนูเลย
เดี๋ยวก่อนแผ่นเกี๊ยวเราจะต้อง
อ่า อ่าแจกเลยค่ะ
ของเขาไม่เดี๋ยว เขาเรียงมาไม่ค่อยไอเนี่ยดูสิมันเหลื่อมกันเราจะต้องเอาให้เท่ากันก่อนนะแป๊บหนึ่ง
ไม่เข้าใจค่ะหมาม้าจะทำอะไรคะ
คือ เรียงให้มันเป็นตั้งแบบไม่เหลื่อมกันเห็นไหมเมื่อกี้แกะออกมามัน
ทำไมต้องไม่เหลื่อมเลยคะ
ก็เดี๋ยวแม่แอนจะตัดเป็นวงกลมไงคะ
อ๋อตัดก่อนเลยใช่ไหมคะอ๋อ
ตัดเป็นวงกลมใช่ค่ะตัดทั้งปึ้งอย่างเงี้ยแหละค่ะ นี่ได้ละเราไม่ต้องพิถีพิถันมากแต่ว่าเอาให้มันแบบ
ทำไมต้องทำเป็นวงกลมอ่ะ
ดูใกล้
จะทำเป็นดอกกุหลาบค่ะ
ก็เดี๋ยวเราจะทำเป็นดอกกุหลาบทำเป็นวงกลมนะคะเราหาปากแก้วที่คิดว่าพอดีพอดีเห็นไหม
อ๋ออย่างนี้เหรอคะอ๋อคว่ำลงไปเหรอคะ
อันนี้ พอดีเลยแล้วเราก็ตัดออก
โอ้เป็นความคิดที่ชาญฉลาดมากเลยครับเนี่ย มาม่าคิดเองหรือเปล่าคะ
ไม่ค่ะ
อ่ะมาม่าเอาจากไหนมาคะ
ไม่ค่ะ มาม่าก็หาสูตรในอินเทอร์เน็ตเรื่อยเปื่อย
อ๋อโอเคค่ะและไอ้แป้งที่ถูกตัดทิ้งไปนี่กินได้ไหมคะ
แน่ ไม่ได้ค่ะ
เอาไม่ได้เหรอคะช่างมันเลยเหรอคะ
ก็ช่างมันเลยนิดเดียวเอง
อ๋อนิดเดียวเองฮะ
มันจะไม่ค่อยกลมๆเท่าไหร่นะแต่ก็พอได้
ต้องเนียบเนียบไหมฮะหรือว่าพอกะกะเอาคะ
พอได้ค่ะให้มันเป็นแผ่นกลมๆเงี้ย เราได้แล้วเห็น
อ๋อตอนนี้ก็ได้กลมๆมาแล้วนะคะ
เราได้แผ่นค่อนข้างกลมแล้วนะคะเห็นไหม
เหมือนขนมเปี๊ยะเลยค่ะตอนนี้
นี่ค่ะเห็นไหม
อ๋อ โอเคค่ะ
อันนี้เสร็จใช่ไหม เป็นแผ่นวงกลมเมื่อกี้ลืมไปขั้นตอนหนึ่งเราจะผ่าสีอย่างนี้ค่ะทำเป็นแฉกดอกไม้ค่ะเนี่ย
เสกหนูไม้เหรอ
ตัดลงไปอย่างนี้นะคะ
ตัดลงมาอย่างนี้นะฮะ
ตรงข้ามกัน
มาม่าตัดดูมันเบี้ยวเบี้ยวหน่อย
นี่ค่ะ
<laughs> อ่ะ
แน่
คอมเมนต์เยอะนะคะ commentator ค่ะเชฟใหญ่ทั้งนั้นค่ะตอนนี้
นี่ค่ะเห็นไหม เห็นไหมว่ามันเป็นสี่แฉกแบบนี้
ไม่มีสี่เฉก
นี่ค่ะ
สี่แฉกแล้วค่ะ
มี แต่ห้าเฉก
แม่อาจจะหยิบให้ดูแผ่นหนึ่งมันจะเป็นอย่างนี้
อ๋อเป็นอย่างนี้ค่ะ
เหมือนกลีบดอกไม้
อ๋อตำนานรักดอกเหมยค่ะ
ไม่ใช่
ไม่ใช่ค่ะอ๋อ
เสร็จแล้วเราจะใส่หมูสับ
หนูขอ
ใส่เยอะไหมคะ
ก็เยอะค่ะ
อ๋อเยอะก็จะอร่อยไหมคะ
เป็นคน
ใช่
ประกบ
คอยดูวิธีให้ดีนะเด็กๆ
ดูอันก่อนแล้วเด็กๆจะทำดอกไม้มันแหกนะคะเปลืองนะคะ
โอเค
นี่น่าจะเยอะไปหน่อยนึง
ให้มาม่าทำแล้วกัน
เสร็จแล้วนะคะเราเอาตรงข้ามกันจับขึ้นมาอย่างนี้
ยังไงคะ อ๋ออย่างนี้นะฮะ
ใช่แล้วเนี่ยตรงข้ามกันอย่างนี้นะคะ
อ๋อห่อกันไป
ใช่
ชั้นหนึ่งก่อนอย่างนี้ใช่ไหมคะ
แล้วก็เอาด้านข้างเนี่ยค่ะปิด แตะน้ำนิดนึงอย่างนี้ก่อน
แตะน้ำด้วยนะคะอันนี้คือแตะน้ำนะคะ
แตะน้ำเพื่อให้เกี๊ยวมันติดนะคะ
อ๋อคือเหมือนเป็นกาวของแป้งใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่ค่ะนี่ค่ะ
อื
มาขอลองทำบ้าง
ม เด็กๆเดี๋ยวได้ลองทำกันนะคะ
เดี๋ยว เราเกี๊ยวตัวหนึ่งเราจะ
โอ้
อันนึงเราจะห่อสองแผ่นอย่าง
สวยงามค่ะ
หนูไม่
นี้
อ๋อห่อสองแผ่น
เอาหนูไม่ทำนะ
เอาเหรอทำไมคะ
หนูไม่ประกบนะ
ไอเกตทำค่ะ
หนูไม่ประกบ หนูไม่ประกบแปลว่าอะไร
อ๋อหมายถึงว่าเกี๊ยวชิ้นหนึ่งเนี่ยต้องใช้สองใบใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะแล้วอันนี้พอรอบที่สองเราก็แปะน้ำรอบๆนี้เลย
อ๋อแบบน้ำรอบๆเลยเหรอคะอ๋อ
เราก็หยิบตรงข้ามขึ้นมาก่อนค่ะ
นี่เหรอตรงข้ามของมาม่าเนี่ย
นี่ค่ะ
มันจะเป็นหุงทองหรือเปล่าคะหม่าม้า
คล้ายๆคล้ายๆค่ะ
ทอดออกมา
มันเหมือนเกี๊ยวธรรมดา
มัน
เหมือนกันมันก็เนี่ยเป็นดอกไม้แล้วดูยังไงดูไม่รู้เรื่องไง
ไหน
ได้แล้ว
โอ้
เหมือนขนมจีบอ่ะ
ขอดูหน่อยค่ะเออเหมือนผมจีดค่ะ
เห็นไหมสวยไหมคะ
เออมันน่าจะบานๆหน่อยนะคะหม่าม้า
เป็นคล้ายดอกไม้ยัง
เหมือน ขนมจีบ
เออจริงๆมันน่าจะบานๆหน่อยนะให้เด็กๆลองทำบ้างค่ะ
เหมือนป๊อปคอร์นเลย
อ่ะ ทำจัดการค่ะเอาตรงข้ามใส่ขากันค่ะ
เออ โอ้โหเกสทำได้อย่างรวดเร็วมากเลยนะคะเนี่ย
เพราะหนูไม่ระวังเลย
โอ้ยังดูดีอยู่นะคะตอนนี้
เริ่มระวังแล้ว
ต้องใช้น้ำติดไหมคะเกสต้องป้ายน้ำหน่อยไหมคะ
ไป
เออ ป้ายน้ำหน่อยนะคะ
เหมือนลูกอมอ่ะ
เมื่อกี้หมอม้าเขาป้ายอย่างนี้เหรอคะ
ไม่เป็นไรกันลองดู
ลองดูค่ะ ต้องป้ายข้างล่างเปล่าเกส ป้ายข้างบนไม่ติดแต่ว่าพอได้อยู่นะคะเนี่ย
กายทำอะไร
ไปทั้งอันเลย เพื่อมันจะ
ลองดูค่ะ
ติด
โอ
ไม้ทั้งอันก็เยอะไปนะเพราะว่าเราไม่ต้องการให้ข้างบนมันติดไงเข้าใจปะเจ๊
้ <laughs> นี่ไงเกสทำแล้วเป็นดอกไม้ไหมครับเกสเอามาดูสิ
ไม่งั้นมันจะหุบหมดเลยเจ๊ต้อง ติดแค่แบบข้
<laughs> เอาละ
หุบช่างมัน
างๆอะไรอย่างเงี้ย
เพื่อความอร่อยก็พอ
เอาสนุก แยกทำสัญลักษณ์ไว้ไหมคะว่าอันนี้ของเกส
มามา
คือดูก็รู้ค่ะ
<laughs> ดูก็รู้ <laughs> ดูถูกมากเลยนะคะเนี่ย
นี่ของแม่แอนอีกอันหนึ่ง
เป็นไงโอ
แกต้องห่อชั้น้ที่สองแล้วนะอันนี้เพิ่งชั้นแรกใช่ไหม
สวยงามค่ะ เออสวย
ต้องมีสองชั้น
อ๋อชั้นสองด้วยนะคะ
ชั้นสองคอนโดชั้นสองเหรอ
ชั้นสองวางงี้
ชั้นสองต้องไอ้นี้ด้วยนะคะ
นี่เห็นไหมคะว่าตูดมันมีสี่มุมเป็นเหลี่ยมใช่ไหมคะเอามุมไว้ด้านนี้ค่ะทะแยง
อ๋อ โอเค
เพราะว่าถ้าเราซ้อนกันทับรอยเดิมอ่ะ
อ่า
มันจะหุบ
อ๋อ
เหมือนอันนี้ค่ะเมื่อกี้แม่แอนทำซ้อนรอยเดิมแต่ถ้าเราทะแยงกันอ่ะมันก็จะกลายเป็นกลีบสวยงามเห็นไหม
อ๋อเป็นดอกกุหลาบนะคะสวยงามขึ้นนะคะ เกสนะดอกกุหลาบไหมคะไหนเขาดูค่ะโอ้
เป็นไหมเกสเป็นดอกไหม
ไม่เป็น
<laughs> นี่ของแม่แอนบ้างค่ะ
นะ แม่แอนห่อให้ดูอีกทีนึงนะคะ
ทำอีกทีนะคะอ๋อ
นี่นะคะห่อชุบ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 เข้าหากัน
โอ้โหการห่อนี้ต้องมีเสียงนะคะได้อร่อยขึ้นค่ะ
ชุบชุบ อันนี้ก็ป้ายมุมนะคะ
อืม อืม
เสร็จแล้วก็
ชุบแป้งทอด
ขึ้นมาห่อตรึบ
โอ้เนี่ยต้องมีเสียงตะรึบตะรึบนะคะถึงจะอร่อยขึ้นค่ะ
ตรึบตรึบ แล้วก็อีกอันหนึ่ง
ตะลิดตึ๊ดตี
เป็นไงฮะ อุ้ยของเกสก็เป็นนะคะดอกกุหลาบค่ะเอาของแม่แอนต่อค่ะ
พอชั้นที่สองเราก็แปะรอบๆได้ใกล้ๆ
แถวนี้ของ มามาดูของหนูสิ
ใกล้ๆโขดโอ้โห บูบี้มากเลยค่ะ
เอ้ยดอกกุหลาบเหมือนกันค่ะใช้ได้
มา อันต่อไป
ให้มาม่าทำก่อนทำไป
ตักหมา
ตักเองเลยค่ะ
ตักเลยตักเลย
ตักหมา
ตักหมูค่ะไม่ใช่ตักหมาค่ะ
ตักหมาใส่ลงไป
ตรงกลางเลยค่ะ
โอ้ยมันไม่ไปอ่ะ
เอามามาม่าห่อเสร็จยังคะ
มามา หนูเอาไม่ออกอ่ะ
โอ้
เนี่ยเงี้ยเงี้ย
มาม่าช่วยหน่อยค่ะโอ้นี่
ต้องเอามือปาดค่ะพวกหมูพวกนี้
โอ้นี่ของมาม่าเสร็จอีกอันแล้วนะคะเดี๋ยวเราทำต่อไปเรื่อยๆนะเดี๋ยวเสร็จแล้วเอาไปทอดอีกทีเดี๋ยวค่อยมาดูอีกทีนะ
ใช่ ใช่ค่ะ ตอนนี้เราทำอันสุดท้ายอยู่นะคะ
อ๋อได้มาเพียบเลยนะคะเนี่ย
ใช่อันนี้ใช้เกี๊ยวทั้งหมด2ห่อ ได้กี่ดอกอะป๊าป๊ามาไม่ได้นับเลย
เหรอ ประมาณ
เผื่อน้องๆเขาจะได้แบบ
5
กะ
10เท่าไหร่นะช่วยนับหน่อยสิ16กับ20 22 23ป่ะ ประมาณ23ดอกเลยนะคะ
ก็แพ็คหนึ่งก็จะได้ประมาณ
ฝีมือใครเป็นฝีมือใครส่วนใหญ่คะเนี่ย
มาม่าค่ะ
ฮะ ของเกสทำไปกี่อันคะ
นี่ค่ะบูบี้บูบี้ของเกสเนี่ยบูบี้เนี่ย
แล้วกายไม่ได้ทำด้วยเหรอคะกาย
ไม่ใช่ ของเจบิงโกหมดเลย
อะยังไงนะ ยังไงนะ
ของเจบิงโกหมดเลย
บิงโกเหรอคะยังไง
เกี่ยวอะไรกัน
<laughs> บิงโกเหรอคะอ้าวแปลว่าอะไรอะคะงงอยู่เลยคะ อ่ะยังไง
นี่ค่ะได้แล้ว
หลังจากเราได้นี้แล้วเราจะทำอะไรต่อคะ
เดี๋ยวเราเอาไปทอดเลยค่ะ เมื่อเราใส่น้ำมันวอร์มเตาเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะหย่อนเลยค่ะ
จะกระเด็นไหมคะ
ไม่น่ากระเด็นนะคะ
อ๋อนี่พร้อมเกี๊ยวก็ลงไปทอดทั้งอย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่
ต้องทอดกี่นาทีครับหม่า
ทอดจนกว่ามันจะเหลืองอะค่ะ
ให้มันเหลืองสวยใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว
อันนี้คือได้แล้วเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะ เป็นไงมั่ง สวยไหม
ก็พอดูได้นะคะ สวยเลยแหละค่ะอ่ะ อ๋อง่ายจังเลยเนาะจริงๆแล้ว
ใช่แล้ว
ก็ไม่ได้ยากอะไรนะคะ
ไม่ได้ยากเลยแต่ต้องระวังว่าหมูเนี่ย
มันสุกหรือยังคะเนี่ยมามะ
น่าจะสุกนะคะเพราะมันบวมขึ้นมา
โอเคค่ะ อ๋อ
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
มาแล้วค่ะโอ้ เดาก็ได้แล้วกับ
มาเยี่ยวเวีย
เกี๊ยวกุหลาบค่ะ
เกี๊ยวดอกกุหลาบนะคะ
เยี่ยว
มาชิมกันดีกว่าค่ะ
เยี่ยวมีกุหลาบหนูจะกินอันบู
กันดีกว่า
กลิ่นเป็นไงคะกลิ่น
บี้อ่ะ
อันบุ๊ก
ไม่หอม
หอมนะ
หอมใช่ไหม
อันบูบี้คืออันไหนอันนี้ปะ
อันนี้นี่เนี่ยบูบี้
กินเลยค่ะชิมเลย
นี่ซ่อมหนู
ชิมเลย
กาย
นี่ไงบูบี้ปะ หนูกินของมาม่าเหรอ
อ่ะ
โอเคค่ะกินเลย
ถือค่ะ
นี่ไงอันนี้ของหนู
ค่ะ ร้อนไหม ไม่ร้อนอร่อยไหมครับอร่อยไหม
นี่แม่แอนจิ้มซอสพริกด้วยนะ
หมูมันสุกก็เปล่าคะเนี่ย เป็นไงฮะอร่อยไหม
ซุป อร่อยหมูสุกนะ
อร่อยเหรออ๋อสุกนะอร่อยไหมคะ
คือเราต้องทอดไฟอ่อนๆอร่อยมากค่ะ นี่บอกก่อนหมูเราเนี่ยคือที่เห็นเราไม่ปรุงคือหมูเขาปรุงสำเร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ
หมักมาแล้วนะคะใครสับเองก็ต้อง
ไม่ใช่ใครจะทำเองก็ต้องปรุงรสเองนะคะไม่งั้นออกมาจืดๆมาโทษแม่แอนไม่ได้นะคะ
บดแล้วหมักนะคะโอเคค่ะอ่ะ
กรอบเกลียวมากๆเลยอ่ะสุกนะป๊าป๊าดูสิเห็นไหม เนื้อแบบว่าสุกอ่ะ ถ้าใครนะคะ อยากจะทำอะไรสนุกสนุกกันกินเพลินๆในครอบครัว กินเป็นของว่างก็ได้หรือกินเป็นอาหารเย็นเลยก็ได้นะคะ ก็ลองทำดูกับเกี๊ยวกุหลาบแสนง่ายๆนะคะ
หรืออาหารเช้าหรืออาหารกลางวันก็ได้
มีส่วนร่วมกันได้ทั้งครอบครัวเลย ถ้าใครอยากจะให้แม่แอนทำอะไรนะ อย่าลืมเม้นบอกมาด้วยนะ จริงๆแม่แอนติดค้างไว้หลายอย่างมากเลย แต่ว่า
ค่ะ ทยอยทำค่ะทยอยทำ
ใช่ทยอยทำใช่ค่ะ
ทำเป็นข้าวเที่ยงก็ได้
แล้วติด <laughs> แล้วติดตามมาดามแอนคิชเช่นต่อไปตอนต่อไปนะคะ
ทยอยทำ
จะทำอะไรรอติดตามชมนะคะ
ใช่ค่ะ สำหรับวันนี้ลากันไปก่อนนะคะ และอย่าลืมถ้ารักกันชอบกันอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งช่องมาดามแอนนะคะ และอย่าลืมว่าเรามีทั้งหมด 2 ช่องนะคะ ช่องทูมาดามทีวีด้วยนะคะ
วันนี้ไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะ
กินไก่แคนดี้กับทอด